หนึงร้อยล้านความดีหนึงร้อยปีลูกเสือไทยเฉลิมพระชมพัรษาเจดรอบห้าธันวาคม2554ัน25สิีวัสดีครับผมนายประโยชน์ลูกเสือวิสามันขอรายงานตัวครับผมผมนายบำเพ็ญลูกเสือสามันรุ่นใหญ่ ขอรายงานตัวครับผมหนูเป็นเนเนนารีหรือลูกเสือหญิงชื่ออารีจะนำทางเพื่อนๆไปในทิศทางที่ถูกที่ควรค่ะผมเป็นลูกเสือสามันชื่อเด็กชายวินยัยขอเตรียมพร้อมตลอดเวลาครับหนูเป็นยุวกาชาติชื่อหนูยิ้มชอบช่วยเหลือเพื่อนๆค่ะผมเด็กชายพร้อมเป็นลูกเสือสำรองน้องเล็กแต่ใจใหญ่ครับน้องๆทราบไหมครับว่า หากเราได้รับการปลูกฝังความคิดให้รักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์และเป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมตั้งแต่ยังเด็กพอโตเป็นเยาวชนเราจะเป็นคนดีที่สามารถช่วยเหลือประเทศชาติของเราได้ผมว่าถ้าเด็กและเยาวชนทุกคนในสังคมปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนอย่างถูกต้องก็จะได้ชื่อว่าเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม แล้วผมตัวเล็กแค่เนี้ยจะช่วยประเทศชาติได้ยังไงครับหนเท่าพร้อม,อมเขาไม่เรียกเล,เล็กหรอกนะจ๊ะผมทราบครับว่าเราสามารถช่วยเหลือประเทศชาติได้โดยผ่านกระบวนการลูกเสือหรือการเสียสละและบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม <c oughs> ในฐานะที่พวกเราเป็นตัวแทนลูกเสือเราควรชวนเพื่อนๆร่วมกันทำความดีด้วยความสมัครใจถูกต้องเรามารวมพลังเพื่อช่วยกันนำทางให้เด็กและเยาวชนไทยเป็นพลเมืองดี มีความรับผิดชอบพร้อมที่จะเติบโตเป็นคนดีของสังคมนอกจากได้ทําความดีแล้วยังได้ร่วมถวายความจงรักภักดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ5ธันวาคม2554และเป็นปีที่กิจการลูกเสือไทยครบรอบ100ปีอีกด้วยนะถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เริ่มต้นทำแต่สิ่งดีๆกันแล้วหากเราเป็นคนดีมุ่งเน้นช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ จะทําให้เราสุขใจกับการเป็นผู้ให้ดังคติที่ว่าเป็นผู้ให้มีเกียรติกว่าเป็นผู้รับว่าไงพร้อมทําไมทําหน้าสงสัยอย่างนั้นแล้วความดีที่ว่าเนี่ยเป็นยังไงหรอพร้อมไม่รู้จริงๆหรอว่าความดีเป็นยังไงอ่ะที่เราตั้งใจเรียนและช่วยพ่อแม่ทําความสะอาดบ้านก็ถือเป็นความดีที่เริ่มต้นจากตัวเราแล้วนะคะโอ้ยทำง่ายขนาดนี้เลยเหรอก็ไม่เห็นยากอย่างที่คิดนี่นะ ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะหากคิดที่จะทำความดีเราอาจจะเริ่มต้นสิ่งดีดด้วยการสวัสดีคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ทั้งก่อนและหลังกลับจากโรงเรียนหรือที่ทำงานทุกครั้งพร้อมกับหนูยิ้มอยากรู้ไหมว่าความดีที่พวกเราจะทำให้แก่ผู้อื่นแบ่งเป็นกี่ประเภทอืมฮะอยากรู้สิครับนี่เลยเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง ความดีแบ่งเป็น3ประเภทคือ 1. การทำความดีต่อตอนเองและครอบครัวเช่นตั้งใจเรียนหนังสือช่วยพ่อแม่เลี้ยงน้องทำความสะอาดบ้านล้างจาน 2. การทำความดีต่อโรงเรียนเช่นรักษาความสะอาดไม่ทิ้งขยะภายในโรงเรียนช่วยทำกิจกรรมพิเศษของโรงเรียนอาทิปลูกต้นไม้ทำความสะอาดเป็นต้น 3. การทำความดีต่อสังคมเช่นมีจิตอาสาช่วยเก็บขยะช่วยจูงคนแก่ข้ามถนน แต่เอ๊ี่บำเพ็ญครับถ้าพร้อมช่วยเหลือเพื่อนโดยให้ลอกการบ้านถือเป็นความดีหรือเปล่าครับอย่างนั้นเขาไม่เรียกว่าทำความดีนะพร้อมถ้าเราช่วยสอนการบ้านและติวหนังสือให้เพื่อนจนสามารถทำการบ้านเองได้นั่นต่างหากที่เรียกว่าความดีเมื่อเช้าหนูยิ้มก็ช่วยคุณยายถือของบนรถเมล์ค่ะเห็นไหมว่าความดีอยู่รอบตัวเราทุกคนสามารถทำได้ตลอดเวลาที่สำคัญความดีต้องทำด้วยความสมัครใจนะครับ ผู้ใหญ่มองเห็นคุณค่าของการทำดีจึงได้จัดทำสมุดความดีขึ้นและจะเซ็นชื่อให้เราหลังจากทำความดีนั้นแล้วแต่การทำความดีต้องทำด้วยใจบริสุทธิ์ไม่ควรทำเพื่อหวังผลตอบแทนนะคะอ่อโอ้โหสมุดความดีพี่พี่เนี่ยบันทึกเต็มทุกหน้าเลยคอยดูของเราบ้างกันแล้วกันมาหนูยิ้มเรามาแข่งกันทำความดีเถอะได้เลย น้องๆที่สนใจเข้าร่วมโครงการติดต่อสมัครกับคุณครูที่โรงเรียนได้เลยนะครับจะมีพิธีมอบสมุดความดีวันศุกร์ที่3ธันวาคม2553าณลานพระบรมราชานุสาวรีรัชกาลที่6หน้าสวนลุมพินีแล้วพบกันวันมอบสมุดความดีครับ100ล้านความดี100ปี จัดโดยกรุงเทพมหานคร